น้ำเพียเลยทุกคนถือว่าขี้มันแล้วนำขี้มันทุกคนนะ อ๋อ <laughs> มา เกือบหมดมือทุกคนเลย พูดสาวพัน เฮ็ดตามไปเบิ่งเนาะ
ตามภาษาแบบ
เอ่อ
หัวหน้าเขาสั่ง
เอ่อนายเพิ่นสั่ง นายผู้เฒ่าเพิ่นสั่งเนาะเอาเอาพูดเศร้าพูดสามสิบเพิ่นว่า เอาเอาเอา อ่ากราบทักทายสบายดีขอยินดีเข้าสู่ช่องบาลงวันวิถีชาวบ้านเก่าเช่นเดิมนะทุกคน ก็ถือว่ามื้อนี้บ่าวก็สิเข้าป่าได้
ข้าวก็
ก็ถือว่าสิพากรถบอลที่เก่าที่เดิมนะบอลพ่อเฒ่าอยู่
ข้าวตอนตอนก็เช้าข้าว
อยู่นะเพิ่นที่อยู่ในเฮือนเพิ่นอยู่แคบน้ำนะทุกคน
เออเอาเอา เฮ็ดโลด
ก็ถือว่าตอนนี้เฮาก็ด้นเติบแล้วนะทุกคนที่บ่ได้เข้าป่านะถือว่าเฮาก็เริ่มเข้าอีกแล้ว เอากับพ่อเฒ่าเพิ่นได้อาหารได้ได้มื้อนี้ทุกคนเลย
ยังแต่
อืม
ยังแต่บ้านมันจะแน่อัน
เอ อ ได้อาหาร
ยัง ยังเล่นนั้นชาวพันชาวพันอยู่
ได้อาหารเพียงบ่เนี่ยบ่พ่อเฒ่า
อยู่ งัว
งัว
เออ
งัวใต้หรือขั่วเอา
บ้านไหน
งัวเท่าแล้ว
อันนี้ได้
งัว
มัน
มันอ่านอะไรแล้วนะ
หมดอายุการนะว่าชัดเชีย
อ่า
อ่านกองมาเดียว
บ่แม่นมันตายภาคตายหาเบิ่งชีนมันก็งามๆไปยืมเบิ่งไปเบิ่งดู
อ่า อ่าอ่า อ่าตัวอาหารเด้อโพ
นี่
มีแต่พ่อครัวได้อพวกทุกคนเลยพอ
นี่ มันบ่ได้ ตายหาตายเพียงแล้วชีนก็งามงามนี่ชีนก็ดิ
อ๋อพอจีนได้อทุกคนเลย
นี่ คัน
เออ
งัวตายหามันก็ดำละชีนฮะ
อ่าอ่าตัว
นี่ดิ
ตายเฮิงบ่ได้แหละนี่
วางกลางอันในห้าโมงแรงนี่
อ่า
ห้าโมง ห้าโมงเช้านี่แหละ
เอาแล้ว
ห้า
ห้าโมง
ก็ไปจะ
โมงเช้า
เออ
ไปมอบ
อ่ามันตายคักแน่หรือว่าปาดเอา
ปาดเอานี่แหละ
ปาดเอายังบ่ตายคักเนาะเอาเด้ เออบักใหญ่นี่ได้นะพวก
แล้ว
ต้นขาพัง
ฮันเด้หัวมันก็
โอ้โอ้ใหญ่เลยเนาะ
งัวงัวแม่เข้าหันเอาเมียนเลยหัวมา
อ่าอ่าคักคักเมียอิ๋วเด้อคือบ่ควรครับเมียอิ๋ว
เออหัวหน้า มันขี้ข้านผู้นั้น
ฮะ ขี้ข้านเอาเร็ว
เออ
โอ้มันเข้าในคลิปแล้วมัน
หัวถึกใจเลยเนาะมันพอด้วยแกกแกกเด้อโอ้
เบิ่งเด้ชู
อ่าเช็ดได้เฮ็ดพูดว่าบัดนี้
ชูอย่างนี่เออ
เออระวังได้สูบยาใช้เบื่อเด้อ
คอยว่าว่าชี้คอย
เออ
บ่คักคอยเอาผู้ชามเชฟมาเชีย
โอ้
โอ้ยสาวนะมันยากนะกระท่อนกระเทา
เออ
เช้าแล้วชาม
พูด
สาวก็
ชีตอนเขามาเอาดอก
ก็ซ้ำเอาเฮ็ดเคยเฮ็ดนั่นแล้วสาว
บ่อย พูดเออคล้ายๆกันทางนี้พูดเศร้า
ไผสิชอบ
อ๋อแล้วเจ้าชีเฮ็ดพูดห้าสิบก็ไรแล้วบ้านนี้หัน
อ๋อ
มันจะบ่ไร
อ๋
โทรโทรโทรหาประตูมันว่าโทรหามาเก็บคนมา
อ
บ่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 
พากันฮุบ
อ๋อ
เฮ็ดแล้วก่อนแล้วว่า
มันว่าจันเลย
พูดเศร้านี่พูดเศร้านี่หลายเติบเด้อเนาะพูดเศร้านี่ก็
ฉันได้เฮ็ดแล้วก่อน โอ้ก็สมไม่เศร้าแล้ว
อ่า
บอกก็โทรหากูจะป่า
เออก็ได้ขายอันนั้น
ก็ที่ชอบเพียงแรกแล้วก็นะเอามือโลนะ
ได้ขายไว้เยอะคนพูดเศร้า พอผู้บ่มีเงินมันก็เอาเศร้าพันนะจ๊ะ
พอนี่เอามือนี่
อืมโอ้
นี่แหละ
เฮ็ดตามไปเบิ่งเนาะ
ตามภาษาแบบ
เอ่อ
หัวหน้าเขาสั่ง
เอ่อนายเพิ่นสั่ง
เออ
นายผู้เฒ่าเพิ่นสั่งเนาะเอาเอาพูดเศร้าพูดสามสิบเพิ่นว่า เอาเอาเอา <laughs> โอ้ แมวเด็ดยังแมว
ที่มาเพชร
ฮะพอชื่อชื่ออื่นใช่ไหม <laughs> ตำมักเพชรก้อยแจวพี่อ่ะ แมวนี่ก็มักก็แล้วสินงัวเนาะแมว มักบ่
โอ้ไปตายไปป่าพี่เลย ไม่
อ่ะทุกคนก็ถือว่าเราก็จะได้เข้าป่าได้ประเทศละ ก็ถือว่า เราสิเริ่มเดินทางนะก็ถือว่าพอเฒ่าเพิ่นได้งัวได้เพิ่นได้งัวเพิ่นเองไงล่ะ งัวมันเฒ่าแล้วมันโลภทุกคนเลย เพิ่นก็เลยเช็ดพูดขายว่าซะ เด้อันนี้ก็ลูกสาวเพิ่นได้กำลังต้มพี่อ่ะป้าจีมักพริก ใส่บีของผมเลยเนาะ อืมอืมโอ้ น้ำพี่อ่ะได้ทุกคนถือว่าขี้มันแล้วน้ำขี้มันทุกคนเลย อ๋อ <laughs> มาเฮิงบ่ได้มาเช้านี่
เออ
อ๋อ มาผู้เดียว อ๋อ อ๋อทุกคน มักพริกสีแดงๆเกลือขี้เถ้าทุกคนเอ้ยผู้ มัดตัวนี้แซ่บ <laughs> มักพริกเกลือขี้เถ้า <laughs> เอาเอาเอา เอาก็จะได้เกลือนง่ายไปได้ทุกคนเลยเข้าป่านะครับ เห็ดได้ทุกคน เห็ดดินเนี่ย มันออก มันออกปลาย ถือว่าปลาตัวนี้อยาก อยากจบนะทุกคน นกพงยานี่ มันอยู่ในนี่ นกบางใหญ่นะ ก็คือเขากำลังอยู่อยู่ในดงทุกคนเลยตัวนี้ ถือว่านกป้าหลายหลายทุกคนเอ้ยถือว่านกนะพวกนก นกกดแล้วก็นกกระแซวนะทุกคนหางยาวๆ แล้วก็มีไก่ป่าบางอย่างเขายิงแล้วทุกคน ยิงแล้วบังเอิญปืนบ่ล่วงทุกคนเลยปืนมันบ่ออกบ่เป็นไงมันบ่แตกเพราะว่าเขาบ่ได้พัด เพราะว่าเขาก็บ่ได้เข้าดงหลายเติบแล้ว มันบ่มีเวลาทุกคนเลย ไปนั่นไปนี่ก็ถือว่าไปถ่ายคลิปแล้วก็เลยว่าบ่ได้เช็คปืนก็เลยว่าเอ้าถือไปเลยบ่เป็นหยังดอก พอมาแต่แท้แล้วอุปกรณ์เราบ่พร้อมทุกคนทั้งที่ดีก็คือว่าให้เช็คก่อนเวลาเข้าป่าเข้าดงทุกคนคือแนวนี้แล้วเนาะก็ถือเฮาได้เผาในตัวนี้ทุกคนนะ เพราะว่ามันมี ขี้มีหยังมันไปตันอยู่ในหูไผ่นะมุงเฮาซับแก็บ ถือว่าปืนมันบ่หลวงว่าซะโอ้สิได้แห้งทุกคนไก่นี่ประมาณ ห้าหกโตทุกคนเลย สองภาคคางไก่ป่าแต่เขาก็ลุ้นบ้างว่าสิได้หรือว่าได้แต่ตอนนี้เขากำลังเผากำลังก่อไฟนะ อยู่ในกลางป่าบ่นั้นเราเห็นนะพวก เราก็ยับลงมาเผาอยู่นี่ อ่ะทุกคนก็ถือว่าแล้วแล้วนะ ก็ถือว่าน่าสิได้แล้วว่าซะก็ถือว่าเฮาก็สิได้เดินทางต่อได้ก็สิเลาะตามดงนี่ทุกคนเลย ถือว่าสัตว์เนี่ยโอ้ยเฮ็ดใจใจเลียวทุกคนหลายหลายไก่ป่าโอ้ ป่าป่าป่าถือว่าลุยนำกันทุกคนเลยพอแห้งเพื่อสิแล้วทุกคนเอ้ย ก็เล็ดบางอย่างตกใหญ่นะทุกคน หิวข้าวแล้วทุกคน ถือว่าสัตว์ยังบ่ได้อยู่ทุกคนเลย แต่หัวก็สิกินข้าวก่อน อาหารกินกับแจ่วแจ่วทุกคนแจ่วมะพริก แจ่วมะพริก เจ้าถิ่นเจ้าทานเอ้ยกินข้าวน้ำบุกน้ำลานเด้อเอา กินแล้วอย่าทวงอย่าเตือนนะ เอาทุกคน ก็ถือว่าแจ่วพริกนี่แหละอุ่นท้องก่อน นะ มันพวกนี้เรากินนะครับกินอันนี้ไปทุกคนนะ มาทุกคนมา สัตว์ในประมาณแรกๆอยู่นะ ชิ้นแรกนี่ชิมีหลายอยู่ อันนี้มันประมาณบ่ายนะทุกคนนะ ตอนแรกก็ตอนเช้าสัตว์นะ เอามาเชียร์รักเอา เอายิงแล้วมัน ปืนมันบลวงทุกคนนะ แต่พวกสัตว์ละแตกเลยนะ ประมาณชิ้นแรกมันชีร้ายทุกคน เอาก็ชิวทาชิ้นแรกนะ คือเขาชีขึ้นไป ไปพกสัตว์อยู่ทางบนนะทุกคน โอ้เขาจะขึ้นนั่งยงงาใหม่พอ เขาสิลองเบิ่ง เพราะมันจังบ่เห็นเฮานะ เอาทุกคนก็ถือเฮาตัวนี้เฮาก็ขึ้นมาอยู่ทางต้นไม้แล้วนะ ถือว่าสัตว์มันหากินตามพืชดินนะ มันจังบ่เห็นเฮาว่าจ้ะ ถือว่าตอนนี้โอ้ บ่ต่ำกว่า หกเมตรนะทุกคน ตัวนี้เฮาอยู่ทางไฟใหม่อยู่ สูงสูงแต่ถึงว่านะ คนเฮาขึ้นมาก็พอแห้งนะพอ เฮาเป็นตำเกลือนะขึ้นต้นไม้ แล้วเราก็ไปเอาทงอีกหนักทงนี่ครับประมาณอยู่ห้าโลทุกคน นับแต่นำกินนะช่วงนี้ ทางปืนเด็ก เอาตอนนี้เราก็จะอยู่แบบเงียบๆนี่แหละแต่เราเห็นทางทุกคน พอเราจะตัดใหม่นะมันชี นั่นป่ามันเสียดในป่านี่ มันดังนะเวลาตัดใหม่นะพวกสัตว์นี่มันชี หนีไปจ้ะ ตอนนี้เราก็เพิกกันมาว่าสัตว์มันจะมาตอนไหนก็ถือว่าตอนนี้สัตว์ เริ่มห้องมาแล้วนกให้บอก เพราะมันจะสังเกตแต่อยู่พืชนะอยู่ทางต้นไม้มันไม่ได้สังเกตทุกคน ตอนนี้นกมันเริ่มมา จะน้อยก็พวกนกพวกไก่มันจะหาเกียร์แถวพืชนะ ก็ถือว่ายับขึ้นสูงกว่าเก่านะทุกคน ยานนั่งนั่งอยู่บนยาน อันนี้ยับขึ้นมาอีก ก็ถือว่าตอนนี้มันนั่งสบายนะมันไม่กล้าหลายทุกคน แต่ก็ให้สูงกว่าเก่านะ เฮาก็สินั่งพก ประมาณสี่แรงๆบ่ละทุกคนเฮาสิอยู่นะ ตอนนี้เฮาก็บ่มีโทรศัพท์ประมาณอยู่บ่ายหนึ่งบ่ายสองทุกคนนะ ประมาณนี้ล่ะ แต่เฮาก็สิใช้ความพยายามตอนนี้ง่วงนอนทุกคนนะ ป้าโตเสือบๆแต่เฮาก็สติอยู่นะ เพราะว่าเฮาคันเฮารับใน สูงนะหกเมตรได้ทุกคนเลยโอ้ จากหกจากเจ็ดแล้วผม เดียวเบิ่งโอ้ สูงเติบนะ เอาแต่ใดก็สู้ทุกคนเลยแต่ว่าสัตว์มันมีแน่นอนมันตื่นเฮาเขา ถือว่าเขตนี้เพราะว่าคนแบบชาวบ้านเพิ่นหากินหลายว่าซะ พวกสัตว์มันก็เลยรักเนาะ เอาไปถือว่า ทาโดนเติบนะทุกคน ประมาณ สองสามชั่วโมงเลย แต่ยังบ่เห็นแต่ใช้ความพยายามทุกคน มันอาจสิมานะ คือแต่ว่าตัวนี้ป้าง่วงนอนแห้งทุกคนเอ้ย เมินตาจะไปจะเกินตาจนเติบไป แต่เขาก็อดเอาได้ทุกคนนะ ถ้ารับขึ้นมาแล้วหดพื้น บ่ บ่ได้ต่ำนะทุกคนนะ ก็ถือว่า บรรยากาศป่าครับ สูงสูง อ่ะทุกคนก็ถือเฮาก็จะได้ลงพักอยู่หลุมนะ พอพักอยู่เทิงนี่ก็ สัตว์มันก็ยังบ่เข้าอยู่แต่เฮาก็ง่วงนอนว่าซะ เพราะว่าความปลอดภัยก็ บ่ได้นะว่าซะ บ่โอเคแหละทุกคนก็ถือว่าเฮาก็ย้านตกว่าซะ แต่เฮาก็สิมาหาอยู่แถวหลุมเอา ตัวนี้คือว่าง่วงนอนแห้งๆนะทุกคนเพราะว่ามันเงียบแล้วก็พวกนกก็ มันไปแถวอื่นเลยว่าซะ พวกสัตว์แต่เฮาก็สิพักมาอยู่ก็ถือว่าเฮาลงมาฮอดพื้นแล้วนะ เบิ่งผมบ่เราอยู่ โอ้ อยู่ เทิงบ่ ฮะ อันนี้คือบ่มันเขี่ยนะคือสิเขี่ยช่วงเช้านี่นะทุกคน นี่นี่ไม้นี่เห็นบ่ นี่ มันขี่อ่ะ ก็ถือว่าพวกไก่เนาะ พวกไก่มันขี่เพราะนี่ทุกคน ไปมาเที่ยวหาเลาะกันทุกคน แมงมุม มีแต่บอลไก่ขี้อะทุกคน จัด ไปทุกคน ใส่เวลา เกือบหมดมือทุกคนเลย จากนกยัง นกกดเพื่อง ไง ใช้เวลาเกือบหมดมือนะทุกคน ค่าใดหนึ่งโตมันบ่ได้ง่ายได้ คล้ายๆคือนกกดเพื่องหรือนกกระดอกวะ นกกดกับ คือโบแมนนกกดเพื่องทุกคนเลย อ่ะทุกคนก็ถือว่าเฮาก็สิได้กลับนะก็ถือว่าได้ตัวนี้ละ ถือว่าใกล้สิเมื่อแล้วนะถือว่าเฮาก็สิท้อแล้วบางยาเนี่ย ถือว่าเมื่อเช้านี่ก็ยิงละหนึ่งโต้ทุกคนแต่ว่าปืนเฮามันบ่หลวงทุกคน ถือว่ายิงออกแล้วลูกปืนบ่ออกนะถือว่าเฮายัดไว้ดนนะนะทุกคนก็จนได้เผาก็ถือว่าเสียหลักละว่าซะ ก็เลยเลาะไปเลาะมาก็เลยว่าโอ้เมื่อยแห้งนะทุกคน ก็ถือว่าง่วงนอนนะเมื่อคืนเฮ็ดเวียกทุกคนเลย ถือว่าไปเวียกเกือบว่าหมดคืนแล้วทุกคนเลยใช้เวลา สามสี่คืนนะบ่ได้นอนเต็มอิ่มนะก็คือว่ามื้อนี้เฮาก็พักว่าซะ แล้วก็เอาเวลากลางเว้นแล้วมามาเวียกต่อเลยไปชามาหากินทุกคนนะก็คือมาหาอยู่หากินนั่นแหละทุกคนก็ถือว่ากินฮอดป่าถือว่าดนแล้วบ่ได้เข้า อันนี้ก็ถือเฮาก็โชคดีไปเนาะถือว่าเฮาก็ใกล้สิกลับแล้วพอดีได้หนึ่งโต้ทุกคนเลย เอาถือว่าฝากติดตามคลิปหน้าทุกคน คลิปนี้ขอกว่าสบายดีเอาบ๊ายบาย